สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอนะครับ โทรศัพท์อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อนี้ก็มาใหม่เลยนะครับ จะเป็นชื่อยี่ห้อว่า Grand นะครับผมตัวนี้ G R A N D นะครับ Grand เอ่อรุ่นตัวนี้จะเป็นรุ่นเอ่อ O ทู นะครับ O แล้วก็ ทู นะครับผม อันนี้ก็หน้าตามันก็จะคล้ายกับตัวหัวเว่ย พี เก้า นะครับผม แต่สิ่งที่มันเพิ่มมาก็คือว่ามันสามารถที่จะสแกน ลายนิ้วมือได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไป แล้วก็ตัวนี้หน้าจอมันก็จะ ห้าจุดห้า นิ้วด้วยนะครับ เอาละว่ามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ตัวนี้มาดูกัน สเปคคร่าวๆของตัวนี้มันก็จะเป็น ซี พี ยู นะครับ ระบบ Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกนะครับ display หรือว่าหน้าจอก็คือว่า ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม แล้วก็ความละเอียดของตัวกล้องนะครับ กล้องหลังก็ แปดล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้าล้านพิกเซลนะครับ รองรับ สามจี ได้ ส่วน Memory Card นะครับ ผมก็จะเป็นความจำเครื่อง ROM แปดกิกนะครับ แรมหนึ่งกิก แล้วก็สามารถใส่สูงสุดได้ สามสิบสองกิกด้วยกันนะครับ ระบบ Android ก็มาที่ หกจุดศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่ก็ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับผม มาดูที่อุปกรณ์ด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้าง เปิดออกมาก็จะเจอกับอะแดปเตอร์หัวชาร์จก่อนเลยครับตัวนี้ อ่าก็สแกนตา ยี่ห้อของเขาก็คือว่า Grand นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีสาย Data นะครับผม ตรงนี้ สาย Data แล้วก็จะมีหูฟัง Small Talk เป็นระบบสุญญากาศให้มา ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ติดด้านหลังโทรศัพท์ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ครับตัวนี้เห็นไหม เนี่ยครับ เอาไว้ตั้งโทรศัพท์ได้ เอานิ้วสอด อันนี้มันก็แถมมาให้เราด้วยนะครับผม อ๋อแล้วก็มีตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่มีมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน นะครับผม ภาษาไทยรับรองว่าอ่านง่าย ไม่มีสะดุด <laughs> บางตัวมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่อยู่ แล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้เครื่องศูนย์ไทยเรานี่เองนะครับ สามารถส่งเคลมส่งซ่อมได้ แล้วก็มีเคสใสมาให้หนึ่งชิ้นนะครับผม แบบนิ่มไม่กัดขอบ แล้วก็จะเป็นฟิล์มกระจกครับผมมาให้เรา ตัวนี้ฟิล์มกระจกมาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีฟิล์มใสอีกสำรองไว้ให้เราด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อุปกรณ์มันก็มีมาครบครัน นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าเคสฟิล์มหายาก เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะใส่กับตัว พี เก้า ตัวจริงได้เลยนะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้ แล้วก็ฟิล์มพวกนี้ก็หาไม่ยาก สามารถซื้อได้ทั่วไป เพราะพวกฟิล์มมัน adapt ได้อยู่แล้ว เอารุ่นใกล้เคียงอะไรติดพวกนี้กันก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าดูอุปกรณ์กันเรียบร้อยนะครับ ทราบสเปคคร่าวๆก็มาดูหน้าตากันหน่อย นะครับผม หน้าตาคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ หน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้สีทองนะครับผม แกะออกมาก็จะประมาณนี้ <laughs> อ่า อันนี้คือสีทอง ปุ่มวอลลุ่มบวกและลบนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับ เป็นปุ่มแยกไม่ติดกัน แล้วก็จะมีปุ่ม power อยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ กล้องจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัดแสง นั่นเอง ด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับ ด้านข้างด้านนี้จะเป็นโล้นๆ ไม่มีอะไร ด้านล่างก็จะเป็นสายเสียบสายชาร์จนะครับ เป็นรูเสียบสายชาร์จ แล้วก็สาย ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ วัสดุเนื้องานก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม จะเป็น อขอบก็จะเป็นคล้ายๆกับพวก ดูเหมือนเป็นพวกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ฝาหลังสามารถแกะได้นะครับ มาลองแกะด้านในกันดู ฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับ เคสพวกนี้ก็เป็นพลาสติกแต่ว่ามันทำเนื้องานนะทำเหมือนกับพวกโลหะ งานก็เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็สัมผัสมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงอยู่ด้านหลังนะครับลำโพงจะอยู่ด้านหลัง อันนี้มันก็จะบอกหมายเลขรุ่นมันนะครับ จะเป็น ยี่ห้อ Grand นะครับโมเดล O ทู ตรงนี้ แล้วก็จะมีตาคุดนะครับผมเป็นเครื่องของศูนย์ไทยเรานี่เองนะครับ เครื่องผ่านการเสียภาษีถูกต้อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับ ใส่ได้สูงสุด สามสิบสอง กิก ช่องใส่ซิมตรงนี้จะเป็นซิมสอง ตรงนี้นะครับ ซิมสอง ซิมหนึ่งจะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้ หูฟัง Small Talk ก็จะเป็น สามจุดห้า อยู่ด้านบนนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสีทอง อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีขาว อันนี้สีทอง ขออนุญาตวางก่อนนะครับ ตัวนึงจะเป็นสีขาว เนี่ยครับ อันนี้สีขาว สีขาวก็สวยเหมือนกัน ปุ่ม volume บวก volume ลบ power ด้านขวาเหมือนเดิมครับ เช่นเคย อันนี้สีขาว อันนี้คือสีขาวใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะ ตอนนี้มาดูด้านในเมนูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ด้านในเมนู หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แสงจ้ามาก ประมาณนี้เนาะ มองง่ายกว่าไหม โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็น เอ่อ คิว เอช ดี นะครับ ราคาประมาณเนี้ยมันก็จะไม่เกินนี้หรอกนะครับผม อันนี้เมนูด้านในมีอะไรกันบ้าง ก็แอปพลิเคชันที่มันมาพร้อมเครื่องนะครับ มันก็จะมีแค่อะไรอะแผนที่มาให้ Facebook Line อะไรไม่มีเลยต้องโหลดเพิ่มเอานะครับ มาดูพื้นที่จัดเก็บในตัวเครื่องกันบ้าง ตัวนี้มันรอมแปดกิกนะครับ ที่ใช้ได้จริงมันจะเหลือเท่าไหร่ก็มาดูกัน หน่วยความจำ ตรงนี้เป็นแรมนะครับผม สักครู่ พื้นที่เก็บข้อมูลและ ยู เอส บี นะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยนะครับผม พื้นที่ทั้งหมดแปดกิกใช้ไปแค่ประมาณ สามร้อยสิบ เมกเอง เพราะฉะนั้นก็เหลือเยอะเลย เจ็ดร้อย เออ เจ็ด ประมาณเกือบเจ็ดกิกกว่าๆนะครับ ตัวนี้พื้นที่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะเลย เอ่อ พวกหมวดที่มันมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นพวก Smart Wake ตัวนี้ ก็จะเป็นการวาดเพื่อเข้าสู่ระบบ อ่า ต่างๆ เป็นวาดเมนูลัดนั่นเองนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไง ตัว M นะครับผม โอ้ วาดตัว M มา นึกว่าจะเข้า music เฉยๆเล่นเพลงนี้ด้วย <laughs> อ้าว เนี่ยครับ music มันมีเพลงมาให้เราด้วย ไหนลองตัว E Unlock Screen นะครับผม โอเค C จะเป็น Open App รู้สึกว่าวาดพวกนี้มันจะไม่เหมือนกับตัวอื่นเลย ที่มัน อ่า ค่อนข้างที่จะแปลกไปจากที่อื่นนิดนึง อันนี้อะไรเนี่ย ตัว O Call เอส โอ เอส คืออะไร หมายถึงตัวโทรเหรอ ลองดูก่อนครับ อ๋อ หมายเลขฉุกเฉินนั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ Smart Wake เอ่อ ตัวนี้จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของมันก็จะเป็นที่เสียงเรียกเข้านะครับ หรือว่าเสียงลำโพงเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะลำโพงดัง ดังมาก การันตีแล้วว่าเสียงดังฟังชัดแน่นอน อันนี้เกือบสุดนะครับ อันนี้เราก็เลื่อนได้ แล้วเราก็มาลองเลือกดูเสียงเรียกเข้า เนี่ย ดังดีมาก ค่อนข้างที่จะดังดี ถือว่าทำมาค่อนข้างดีมากนะครับผม confirm ว่าดีมากถ้าเป็นเสียงลำโพงรุ่นนี้นะครับเสียงดังฟังชัดแน่นอนตอนนี้ มาดูที่ หัวข้อต่อไปเรื่องกล้องนะครับผมตัวนี้แปดล้านพิกเซล นะแปดล้านพิกเซล ผมก็ลองมาคร่าวๆแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่แต่จุดเด่นจริงๆของรุ่นนี้มันคือกล้องหน้านะครับห้าล้านพิกเซลก็จริงแต่ว่า มันชัดเวอร์ ตัวนี้อ่ะเอาเป็นว่าลองกล้องหลังก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะครับ อ่าพอมันจับโฟกัสได้เรียบร้อยก็ลองชัตเตอร์ไปดูหน่อย อ่าโอเค อ้าวลองไข่หน่อยสิไข่ประดิษฐ์ของลูกสาว ขออนุญาตเปิดแฟลชนะเปรียบเทียบกันนิดนึง อ่าโอเค อ่าเปิดแฟลชจากงั้นว่าจะเอาปิดสักหน่อย อ่ะทีนี้เรามาดูรูปภาพกันนะ รูปภาพ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ไม่ได้เปิดแฟลชนะครับผมเป็นสีธรรมชาติ มองเห็นกันไหม นี่นะครับผมสีใกล้เคียงกันอยู่นะ อันนี้นะครับ ซูมกันหน่อยนะครับผม นี่อันนี้รอยเปลือกไข่ <laughs> อันนี้จะเป็นเปิดแฟลชนะครับก็จะเป็นมืดๆนิดนึง อย่างนี้คือแสงด้านนอกมันเยอะกว่าตัวที่มันแสงตกลงวัตถุมันก็จะเป็นมืดๆหน่อยนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้เปิดนะครับผมสีเหลือง อันนี้ตุ๊กตานะครับตุ๊กตาตัวหมี นี่ ซูมนะครับผม เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับหัวนี่คือขี้ฝุ่นนะครับไม่ได้ปัดฝุ่น เห็นไหม <laughs> อันนี้จะเป็นต่อไปเป็นรูปถ่ายที่ผมถ่ายด้านนอกมานะครับตอนนี้ดูกันชัดๆหน่อย อันนี้นะครับไปถ่ายดอกไม้อยู่หลังบ้านมาก็ค่อนข้างที่จะ ถ่ายทอดสีออกมาได้สีสันสดใสนะครับผม ตอนนี้สีค่อนข้างที่จะโอเคเลย ซูมออกมาก็เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับไม่แตกเห็นไหม ด้านในเกสรดอกไม้เก็บรายละเอียดได้ชัดมาก นะครับผม อันนี้ดอกไม้ อ่า อันนี้ตรงถ่ายในที่มืดนะครับผมถ่ายในที่มืดนิดหนึ่ง ก็ เหมือนเดิมนะครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็เป็นถ่ายตัว ตัวการ์ตูนยินดีต้อนรับที่มันเป็นอิฐอะตัวเนี้ย อ่า เป็นไงครับ โอเคนะผมว่า อันนี้กล้องหลังแปดล้านพิกเซล ตอนนี้ถ่าย ชาม ชามหมา ชามกับข้าวหมา หลังบ้าน นี่ครับ สี อันนี้ต้นข่อยนะครับผม เห็นไหม ถ่ายออกมาเก็บรายละเอียดใบค่อนข้าง ค่อนข้างดี นะครับผม นี่ อันนี้ถ่ายหยดน้ำบนใบไม้นะครับ หยดน้ำบนใบไม้ ทำได้ดีนะ ตัวนี้ครับผม นี่ โอเค อันนี้คือกล้องหลังนะครับ มาดูที่กล้องหน้ากัน อันนี้กล้องหน้า อันนี้ขอบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ แจ่ม ใช้คำว่าแจ่ม แจ่มมากนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็มีหมวด Beauty มาให้เรา หมวดหน้าสวยนะครับ สามารถที่จะปรับได้ ตรงนี้นะครับ ตั้งเวลาได้ แล้วก็ขนาดเราก็เลือกได้นะครับ ผมว่าขนาดความละเอียดของ ภาพจะเท่าไหร่ วี จี เอ หนึ่งล้าน สองล้าน ห้าล้านนะครับผม แล้วก็สามารถตั้งค่า ไอ เอส โอ ได้ ก็คือว่าเพิ่มแสงนั่นเองนะครับ อันนี้หมวดเริ่มต้นของมัน หมวด Beauty ตัวนี้ โอเค ถือว่าชัดนะ ผ่านการันตีเลยครับว่ากล้องชัดแน่นอนกล้องหน้าไม่ผิดหวัง ถ้าใครจะเน้นเซลฟี่ เรียบร้อย ต่อไปนะครับผม ก็มาดูเรื่องเกม ลองเล่นเกมกัน โหลดเกมแป๊บหนึ่ง โอเค พอได้นะครับผม มาเริ่มเล่นกันจริงกัน ตัวนี้ก็แสดงกราฟิกได้ไม่มีสะดุดอะไรนะครับ สีสันก็สดใสดีนะครับ สีสันก็สดใสดี มาลองของจริงกัน เล่นได้ดีไม่มีสะดุดนะครับ ตัวนี้ confirm แล้วว่าเล่นได้ดีไม่มีสะดุด แล้วก็กราฟิกแสดงออกมาได้ ลื่นไหลนะครับ เสียงลำโพง เสียงเล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะดังดีนะครับ อันนี้ขนาดเปิดเบาๆนะ อันนี้ขนาดเปิดเบาๆ เนี่ยโอเคก็ถือว่าผ่านนะครับ การเล่นเกมอะไรพวกนี้สีสันแล้วก็แสดงได้ค่อนข้างดี แล้วก็สดใสด้วย รับรองว่าไม่ผิดหวังอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ การันตีให้เลย สิ่งสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวชูโรงเลย โอ้ยลืมมารีวิวได้ยังไงนะครับ มาอยู่ช่วงท้ายนี่เอง อ้าว ลองดูก่อน ตัวนี้สำคัญที่สุดก็คือว่าสแกนลายนิ้วมือได้ไหม มารีวิวซะตอนท้ายเลยนะครับ มาดูกัน ว่ามันจะ แสดง การสแกนลายนิ้วมือได้รวดเร็วแค่ไหน มาที่ความปลอดภัยก่อน ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีลายนิ้วมือ ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือแล้วก็กดต่อไปเลยนะครับผม ตั้งค่าล็อกหน้าจอก่อน ดำเนินการต่อนะครับ กดยืนยันลงไป แล้วกดเสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลย ให้เราวางนิ้วนะครับ ที่เราใช้งานบ่อยๆเวลาสแกนนะ วางอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเป็นการให้มันจำลายนิ้วมือเรา เราก็วางลงไปนะครับปุ๊บเห็นไหมมันก็จะบอกว่า ยกมือขึ้นแล้วก็แตะลงไปเรื่อยๆนะครับ ยกมือขึ้นแล้วก็แตะลงเรื่อยๆเยี่ยมทำซ้ำไปเลย เขาบอกว่าอย่างนี้อ่ะแล้วก็แตะไปเรื่อยๆ แล้วก็ พยายามเลื่อนนิ้วไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันทั่วๆนิ้วนิ้วชี้เราอะที่เรากดสแกนนะครับ อันนี้อ่าเราก็บอกว่าเสร็จสิ้นหรือว่าจะเพิ่มอีกลายนิ้วมือหนึ่งก็ได้มันได้ทั้งสอง นะครับ แล้วก็มาลองทดสอบกัน อ่า อันนี้เราก็กดปิดไปนะครับ ปิดไปอย่างนี้นะ เห็นไหม แล้วเราก็ เมื่อกี้ผมเอานิ้วแตะลงไปด้านหน้านะครับ เรียบร้อย มันก็จะขึ้นมาให้หน้าให้วาดอย่างนี้นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ กดหน้าจออย่างนี้ปุ๊บ มันล็อกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอานิ้วแตะลงไปเลยเนี่ยครับ อันนี้คือปลดละ คือต้องแตะหน้าขึ้นมาก่อนให้มันขึ้นเป็นล็อกก่อน ถ้าเรา มืดๆอย่างนี้แล้วเราเอานิ้วแตะลงไปปุ๊บ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องมากดตรงนี้เลย ไม่ต้องมากดหน้าให้มันสว่าง อันนี้คือดับๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอานิ้วแตะลงไปเลย สักครู่นะครับ สมมติว่าอันนี้ดับนะเอานิ้วแตะไปปุ๊บ อ่า เป็นการปลดนะครับผม ลองอีกข้างหนึ่ง นิ้วลงไปไปปุ๊บ เป็นการปลด หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่ากดหน้าจอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็แตะกดอย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือว่าข้อดีของระบบสแกนลายนิ้วมือ นะครับผม พูดถึงราคานะครับ ตัวนี้ก็ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นอีกตัวที่น่าเล่นเลยแหละตัวนี้ เพราะว่ากล้องค่อนข้างชัด แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็หน้าจอก็มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ห้าจุดห้า นิ้ว ฝากไว้อีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ฝากไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกัน Grand O ทู นะครับผม ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ผมขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะครับ หรืออีกช่องทางนึงก็จะเป็นเพจของร้านนั่นเองที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง เข้ามาดูข้อมูลสอบถามมันก่อนได้ มีรีวิวจริงส่งจริงนะครับ ผมไม่ต้องกลัวโดนโกงแน่นอน การเก็บเงินก็มีทั้งสองแบบทั้งโอนเต็ม แล้วก็เก็บปลายทางนะครับ โอนเต็มก็คือว่าแถม power bank ให้ ฟรีไปเลย มูลค่าก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือจะเก็บปลายทางก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกก็แล้วกันนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมและติดตามมากๆครับ สวัสดีครับ